184 งวดกับเงินในระบบประกันสังคม 51,023 บาท เงินจำนวนนี้จะได้รับเป็นเงิน 51,023 บาทเป็นก้อนใช่หรือไม่ มีคำตอบ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มาฟังคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ เงินชราภาพในระบบประกันสังคม 51,023 บาท กับการส่งเงินเท่ากับ 184 งวด และเงินเดือนสุดท้าย 60 งวดย้อนหลัง 5 ปีย้อนหลังเท่ากับ 11,000 บาท หากมีเงินสมทบ 51,023 บาท และส่งเงินสมทบ 184 งวด จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเท่านั้น ไม่ได้รับเป็นเงินก้อน 51,023 บาท สาเหตุมาจาก ตามกฎหมายประกันสังคม ผู้ประกันตนที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับ มาตรา 33 39 หากเข้าเกณฑ์ 2 เกณฑ์เงื่อนไขนี้ จะได้รับเงินชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์ แต่ถ้าหากว่ามีการส่งเงินสมทบเกินเลย 180 เดือน ครบ 180 งวดเมื่อไหร่ เงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม จะน้อยจะมากก็ตาม จะได้รับเป็นเงินบำนาญเป็นเงินรายเดือนชราภาพทุกๆเดือน ยกตัวอย่างตามภาพ ผู้ประกันตนรายนี้มีเงินจำนวน 51,023 บาท จะไม่ได้รับเงินเป็นก้อนนะครับ จะไม่ได้รับเงินเป็นก้อน เพราะว่าส่งเงินสมทบเกินเลย 180 เดือนไป 4 งวด ก็เท่ากับ 184 งวด และผู้ประกันตนรายนี้มีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนย้อนหลัง 5 ปีย้อนหลัง เท่ากับ 11,000 บาท ผู้ประกันตนรายนี้จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต และเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ที่จะได้รับก็จะเท่ากับนะครับ เท่ากับ 2,200 บาท ต่อเดือน คิดอย่างไร โดยเอาจำนวนเงินเดือน 11,000 บาท คูณ 20% เพราะว่าผู้ประกันตนรายนี้ส่งเงินสมทบเท่ากับ 184 งวด ซึ่งเกินเลย นะครับ180 งวดไป 4 งวด แต่ถ้าหากว่าผู้ประกันตนรายนี้ มีการส่งเงินสมทบเท่ากับ 178 งวด ผู้ประกันตนรายนี้จะได้รับ 10,000 เป็นเงินก้อนเท่ากับ 51,023 บาททันที เพราะว่าจำนวนงวดที่ส่งไม่ถึง 180 งวดนั่นเอง จึงทำให้ผู้ประกันตนรายนี้ จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ไม่ได้รับเป็นเงินก้อนจำนวน 51,023 บาท หวังว่าคนจะหายสงสัยกันแล้วนะครับ แล้วก็มีคำตอบ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามไว้ท่านจะได้รับชมในคลิปในครั้งต่อๆไป กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ